รับชมไฮไลท์การแข่งขันครับของเกมคู่ระหว่างตราด FC พบสุพรรณบุรี FC ครับเกม matchday ที่ 22 ของฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพนะครับ เป็นเกมที่สำคัญสำหรับทั้ง 2 ทีมครับตราดเพื่อต้องการเข้าใกล้โซนเพลย์ออฟนะครับขณะที่สุพรรณบุรีก็ต้องรักษาพื้นที่โซนเลื่อนชั้นอัตโนมัติไว้ครับ ส่วนนี้ของเตาเฟเรราครับไหลให้พาราดอนยิงติดบล็อกเลยครับจังหวะได้ลุ้นจังหวะแรกๆของเกมนี้ครับ พักอก แล้วก็ได้ยิงลูกนี้ครับ ติดบล็อก สุดท้ายต้องช่วยกันสกัดออกไปครับ นะครับยังถือว่าปิดมุมกันได้ดีครับลูกนี้ ตาโอเฟเรราครับโดดเด่นเลยนะครับเกมวันนี้ โมเมดเอสซาม ไหลให้สราวุธไหลมาตาอัว มีโอกาสเลยครับตบกลับมาได้ยิงของเอสซามแต่ว่าโดนสกัดออกไปครับนิรุตครับโอ้โห สุพรรณบุรียังไม่เสียประตูครับ ต้องชมการต่อบอลเลยครับเอสซามให้กับสราวุธแล้วสราวุธทองโกดต่อที่ ตาอัวเฟเรรานะครับตบกลับมาจบที่เอสซามอีกทีหนึ่งครับ แต่เหมือนโดนไม่ดีครับทำให้นิรุตมีเวลาตามมาทันเลยครับ ไม่งั้นนี่ 1-0 ไปแล้วครับลูกนี้ แต่ คือทางเอสซามเองก็กะจะเล่นมุมตรงนั้นด้วยนะครับ เพราะเป็นมุมที่ก็ดูว่างอยู่ เป็นสัญญาณเตือนเลยครับของตราด FC ครับ แนวรับของสุพรรณบุรีต้องระวังให้ดีเลยครับ ตราดมาใหม่ครับ บาโด ซัวเรสเปิดบอล ปัดออกมาก่อนครับพงศกรสราวุธเปิดไปทีหนึ่งแล้วเป็นโอ้โหตาอัวครับแทรกขึ้นมา แลบขึ้นมาจากไหนไม่รู้ครับตาอัวเฟเรราครับ คือไม่มีใครประกบเลยครับ ตาอัวเฟเรราไม่มีใครมองครับ กลายเป็นทุกสายตาเนี่ยมองไปที่เอสซามครับแต่กลายเป็นว่าตาอัวเฟเรรานี่เลยครับ แลบขึ้นมาหม่งลูกนี้เข้าไปครับ1-0นะครับตราด ท้ายครึ่งแรกครับจังหวะสวนกลับตาอัวเฟเรราขึ้นมาบอลฉลับเข้าทางเอสซามเก็บได้เอสซามเก็บได้แล้วพลิกยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0ครับก่อนจะจบครึ่งเวลาแรกไปครับ จังหวะสวนกลับนะครับตาอัวเฟเรราครับบอลฉลับมาเข้าทางของเอสซามครับซึ่งนิรุตจำเริญศรีเองจังหวะนี้สกัดแล้วเจ็บครับทำให้ไม่มีเวลากลับมาคุมเส้นอีกทีหนึ่งครับ เราก็ต้องยอมรับว่าโมเมดเอสซามนี่ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับลูกนี้6ประตูแล้วครับ ในฤดูกาลนี้และยิง4เกมติดครับโมเมดเอสซาม ครึ่งหลังครับ ตราดยังเป็นฝ่ายบุกนะครับสุพรรณบุรียังบุกไม่ค่อยขึ้นแล้วเป็นพาราดอนครับได้มุมตรงนี้พาราดอนยิงโอ้โหยังติดครับ อีกทีครับพาราดอนไปคนเดียวเลยครับแต่ไม่มีเพื่อนเติมตรงกลางเลยครับต้องยิงเองครับ คือก็กะจะให้ลอดขาเลยครับแต่ว่ายิงลูกนี้ของพาราดอน พงศกรสมัตินเรศแต่ยังเซฟได้ครับ เซฟได้ด้วยขาขวาเลยครับ อีกครั้งหนึงครับบาโดซัวเรสไหลมาไม่มีธงล้ำหน้าครับตาอัวมองแล้วยิงลูกนี้ไม่มีเพื่อนเหมือนกันครับ ก็ต้องยิงไปก่อนเลยครับลูกนี้ ไหลมาแล้วหลุดกับดักล้ำหน้าขึ้นมาครับตาอัวเฟเรรา ยิงลูกนี้บอลข้ามข่าวไปนิดเดียวเลยครับเดี๋ยวดูมุมนี้จะชัดเจนเลยครับ นิดเดียวจริงๆครับลูกยิงของตาอัวเฟเรราอาจจะมีปลายมือของพงศกรนิดนึงด้วยครับ สำหรับลูกนี้ ยิงครับ ยังไม่ได้ครับสุดท้ายแล้วครับตราดเอาชนะ2-0นะครับไม่มีสกอร์เพิ่มในครึ่งเวลาหลังครับ